สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องวิบากกรรมที่ทำกับชาวบ้าน ครั้นในอดีตกาลมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อมหากาลเป็นคนชอบปฏิบัติธรรมรักษาศีลในแต่ละเดือนเขาจะต้องรักษาอุโบสถถึงแปดวันและฟังธรรมเทศนาตลอดทั้งคืนยันสว่าง วันหนึ่งในขณะที่เขากำลังปฏิบัติธรรมอยู่นั้นมีโจรกลุ่มหนึ่งได้แอบเข้าไปขโมยของในบ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับวัดที่เขาปฏิบัติธรรม และได้ถือเอาสิ่งของไปมากมายหลายอย่าง แต่ในขณะที่พวกโจรกำลังย่องออกไปจากบ้านนั้นเจ้าของบ้านได้ยินเสียงกระทบกันระหว่างสิ่งของที่พวกโจรลักถือไปเจ้าของบ้านจึงตื่นขึ้นแล้วรีบวิ่งไล่โจรไปตามเสียงที่ได้ยินนั้นพวกโจรรู้ว่ามีคนวิ่งไล่ตามก็ตกใจกลัวต่างพากันวิ่งกระจัดกระจายไปคนละทิศละทางมีโจรคนหนึ่งวิ่งมุ่งหน้าไปยังวัดที่มหาการกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ ช่วงนั้นเป็นเวลาใกล้รุ่งฝ่ายมหาการหลังจากได้ฟังเทศน์ที่วัดตลอดทั้งคืนแล้วก็เดินออกมาที่สระน้ำซึ่งอยู่ใกล้ๆกับวัดแล้วไปยืนล้างหน้าอยู่ที่ริมสระน้ำนั้น ขณะเดียวกันโจรที่วิ่งหนีชาวบ้านมาอย่างกระอืดกระหอบก็วิ่งมาถึงตรงหน้าที่มหาการยืนอยู่โจรผู้นั้นก็เห็นท่าไม่ดีจึงทิ้งของต่างๆที่ขโมยมาไว้ตรงหน้ามหาการแล้วก็วิ่งหนีไปฝ่ายพวกชาวบ้านที่วิ่งไล่กวดโจรมานั้นเมื่อมาถึงริมสระน้ำก็เห็นข้าวของต่างๆวางอยู่ตรงหน้ามหาการจึงพากันล้อมจับตัวมหาการไว้เพราะเข้าใจผิดคิดว่ามหาการเป็นโจรแต่แกล้งทำเป็นเหมือนว่าเป็นผู้มาปฏิบัติธรรมเพื่อตบตาหลีกหนีความผิด ดังนั้นชาวบ้านจึงพากันรุมตีมหาการจนกระทั่งขาดใจตายในที่สุดและทิ้งศพเขาไว้ที่ริมน้ำนั่นเองหลังจากชาวบ้านกลับไปบ้านไม่นานนักในเช้าตรู่ของวันเดียวกันนั่นเองพวกภิกษุสามเณรที่อยู่ภายในวัดได้ถือหม้อน้ำไปเพื่อจะตักน้ำที่สระน้ำครั้นไปถึงสระน้ำก็มองเห็นศพมหาการที่มีร่องรอยถูกทุบตีอยู่ที่ริมสระน้ำก็พากันตกใจและพูดว่า อุบาสกท่านนี้ฟังเทศอยู่ในวิหารตลอดทั้งคืนแต่มาตายอย่างไม่สมควรจะตายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระศาสดาทรงทราบ เมื่อพระศาสดาได้ฟังเรื่องราวที่พวกพระภิกษุสามเณรกราบทูลแล้วจึงตรัสว่า อย่างนั้นภิกษุทั้งหลายนายมหาการได้ตายอย่างไม่สมควรจะตายในอัตภาพนี้เท่านั้นแต่เขาได้ตายอย่างสมควรแก่กรรมที่ทำไว้แล้วในกาลก่อน พวกภิกษุสามเณรจึงกราบอาราธนาพระศาสดาให้ทรงเล่าเรื่องบุรพกรรมของมหาการให้ฟัง พระองค์จึงเล่าว่า ในอดีตกาลณหมู่บ้านแห่งหนึ่งชายแดนแคว้นของพระเจ้าปาราณสี มีพวกโจรกลุ่มหนึ่งซุ่มอยู่ในป่า เป็นที่น่าเกรงกลัวของชาวบ้านที่จะเดินผ่านทางป่าดงแห่งนี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน พระเจ้าปาราณสีจึงทรงแต่งตั้งข้าราชการคนหนึ่งไว้ประจำอยู่ที่ปากดง มีหน้าที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่จะต้องเดินทางข้ามป่าดงนี้ให้ข้ามไปอย่างปลอดภัย ในทุกๆวันเขาจะอยู่ที่ปากดง หากมีชาวบ้านมาขอให้ช่วย พาเดินทางข้ามป่า เขาก็จะเรียกเก็บเงินจากชาวบ้านแล้วคุ้มครองพาข้ามป่าดง และเมื่อข้ามไปฟากไหนก็จะรออยู่ฟากนั้น จนกว่าจะมีชาวบ้านที่นั่นมาขอให้พาข้ามป่าอีก เขาเดินทางกลับไปกลับมาอยู่เช่นนั้นเป็นประจำ ต่อมามีบุรุษคนหนึ่งซึ่งมีภรรยาสวยมาก ได้พาภรรยาขึ้นเกวียนและขับมาจนถึงปากทางที่ข้าราชการผู้นั้นดูแลอยู่ ข้าราชการคนนั้นพอได้เห็นหญิงสาวมีรูปงามหน้าตาสวยงามก็เกิดความรักความเสน่หาขึ้น สามีของผู้หญิงคนนั้นได้พูดกับข้าราชการให้ช่วยพาข้ามป่าดงไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ฝ่ายข้าราชการก็บอกว่ามันมืดแล้วเอาไว้พรุ่งนี้เช้าค่อยไปดีกว่า บุรุษผู้นั้นจึงแย้งว่ายังไม่เห็นจะมืดเลย หากไปตอนนี้ก็คงจะทัน แม้ว่าเขาจะพยายามอ้อนวอนแล้วอ้อนวอนอีก แต่ข้าราชการผู้นั้นก็ไม่ยอมทำตามที่เขาร้องขอ แถมส่งสัญญาณแก่ลูกน้องว่าไม่ให้ไป แล้วบอกให้ทั้งคู่ไปพักอยู่ที่บ้านของเขาก่อน พร้อมสั่งให้ลูกน้องจัดเตรียมข้าวปลาอาหารให้ ทั้งๆที่สองสามีภรรยาไม่อยากจะไปพักเลย แต่ก็ขัดคำสั่งไม่ได้ จำใจต้องนอนค้างที่บ้านของข้าราชการคนนั้นก่อนหนึ่งคืน ในบ้านของข้าราชการมีแก้วมณีดวงหนึ่งราคาแพงมาก เขาจึงออกอุบายให้ลูกน้องแอบเอาแก้วมณีนั้นไปซ่อนไว้ในเกวียนของสามีภรรยา และสั่งว่าในเวลาใกล้สว่าง ให้แกล้งทำเสียงเอะอะโวยวายเหมือนกับว่ามีโจรแอบเข้ามาขโมยของในบ้าน ครั้นพอถึงเวลาตามที่นัดแนะกันไว้ พวกลูกน้องก็แกล้งทำเสียงเอะอะโวยวายเหมือนกับว่ามีโจรแอบเข้ามาขโมยของในบ้านจริงๆ แล้วแกล้งทำหน้าตาตื่นวิ่งไปบอกข้าราชการว่า นายนายแก้วมณีถูกพวกโจรขโมยเอาไปแล้ว เขาจึงแกล้งสั่งลูกน้องให้ตรวจค้นผู้ที่ออกไปจากบ้านทุกคน ฝ่ายบุรุษที่มากับภรรยานั้นไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร เขารีบตื่นแต่เช้าเพื่อตระเตรียมพาหนะ ด้วยคิดว่าจะออกเดินทางแต่เช้า ขณะนั้นเองพวกลูกน้องของข้าราชการก็เข้ามาขอค้นเกวียนที่เป็นพาหนะของพวกเขา แล้วก็พบแก้วมณีที่พวกตนแอบเอามาซ่อนไว้นั่นเอง จึงทำทีไปบอกผู้เป็นนายว่าจับโจรได้แล้ว ฝ่ายเจ้านายจึงพูดขึ้นว่าเราเป็นถึงข้าราชการ อุตส่าห์ให้ที่พัก ให้น้ำ ให้ข้าวแก่พวกมัน แต่พวกมันยังกล้าขโมยแก้วมณีของข้าอีก พวกเจ้าจงจับบุรุษนั้นไว้ แล้วฆ่ามันให้ตาย เมื่อได้รับคำสั่งจากเจ้านาย พวกลูกน้องจึงพากันจับผู้ชายคนนั้นมาทุบตี จนกระทั่งถึงแก่ความตายในที่สุด จากผลแห่งการทำชั่วครั้งนี้ของข้าราชการผู้นั้นทำให้หลังจากตายไปแล้ว เขาได้ไปเกิดในนรกอเวจี ไม่อยู่ในอเวจี สิ้นกาลนาน ถูกทุบตีจนตายอยู่อย่างนั้นถึงหนึ่งร้อยอัตภาพ และเพราะวิบากกรรมที่ยังเหลืออยู่ ดังนั้นเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ที่ชื่อว่ามหากาล เขาจึงถูกลุมตีจนตายอีก ดังเช่นกรรมที่เขาเคยทำไว้ในอดีต การตายของเขาจึงเป็นการตายอย่างสมควรกับกรรมที่เคยทำไว้ในอดีต นี่คือบุรพกรรมของนายมหากาล หลังจากได้เล่าเรื่องกรรมในอดีตของมหากาลแล้ว พระพุทธองค์จึงตรัสสอนว่า บาปอันตนทำไว้เอง เกิดในตน มีตนเป็นแดนเกิด ย่อมย่ำยีบุคคลผู้มีปัญญาทราม ดุจเพชรย่ำยีแก้วมณี อันเกิดแต่หินฉะนั้น กรรมชั่วที่ข้าราชการคนนี้ได้ทำไว้กับชาวบ้าน ย่อมส่งผลให้เขาได้รับความทุกข์อย่างแสนสาหัสหลายภพหลายชาติ เพียงเพราะหลงไหลไปตามกิเลสตัณหาที่มาเย้ายวนจิตใจ ซึ่งในปัจจุบันอาจมีข้าราชการหลายคนที่หลงผิดคิดชั่ว หรือเผลอทำความชั่วไปแล้วก็ตาม หากกลับใจในตอนนี้ก็ยังไม่สายเกินไป ก่อนที่จะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีก ความดีจะช่วยทำให้ความชั่วที่เคยทำไว้เบาบางลง เหมือนกับแก้วน้ำที่มีสี หากเติมน้ำดีลงไปมากๆ ก็จะทำให้สีในแก้วน้ำนั้นเจือจางลงได้ และหากทำดีมากๆ จนสามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ ความชั่วทั้งหลายก็จะหมดอำนาจลง ไม่นำความทุกข์มาสู่ชีวิตเราในภพอื่นๆ อีกต่อไปครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับฟัง เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ